สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแพรก็จะมาแชร์เทคนิคในการเก็บเด็กด้วยคำคล้องจองอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคการเก็บเด็กด้วยคำคล้องจองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ รับรองว่าทุกคนเคยได้ยินผ่านหูแน่นอนนะคะคำคล้องจองในวันนี้นั่นก็คือคำคล้องจองกรรไกรไข่ผ้าไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งกรรไกรไข่ผ้าไหมนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 version ค่ะ version ที่ 1 นะคะ เอามือขึ้นมาทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ส่วน version ที่ 2 นะคะ เป็น version แอ๊บแบ๊วที่กรรไกรจะอยู่บนหัวแบบนี้ และ version ที่ 3 นะคะ เราจะเปลี่ยนจากมือที่เป็นกรรไกรไข่ผ้าไหมเนี่ย เราจะเปลี่ยนมาใช้แขนแทน แขนเราสองข้างแบบนี้อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเราไปทำกรรไกรไข่ผ้าไหม version ที่ 1 กันเลยดีกว่า กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร ต่อไปเป็นกรรไกรไข่ผ้าไหม version แอ๊บแบ๊วนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร ต่อไปเป็นกรรไกรไข่ผ้าไหม version ที่ใช้แขนทำนะคะ ถ้ากรรไกรนะคะ เราก็จะไขว้แบบนี้ เอาแขนไขว้กันแบบนี้ให้เหมือนรูปกรรไกรนะคะ กรรไกร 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 ไข่ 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 ผ้าไหม ผ้าไหมจะแยกออกแบบนี้นะคะ ผ้าไหม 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 กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ ยกแขนขึ้นนิดหน่อย ไข่1ใบ2บาทก็ยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง50แบบนี้1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่กรรไกร เดี๋ยวเรามาดูกรรไกรไข่ผ้าไหม version ใช้แขนอีกหนึ่งรอบนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะยังทำไม่ทันนะคะ กรรไกร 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 ไข่ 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 ผ้าไหม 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 กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่กรรไกรแค่นี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราให้เด็กพูดพร้อมหรือว่าพูดตามเราแล้วเนี่ยรอบต่อไปนะคะ เราขอแบบไม่มีเสียงทีนี้เด็กๆนะคะเขาก็จะทำกรรไกรไข่ผ้าไหมแบบไม่มีเสียง แล้วก็จะทำให้บรรยากาศของห้องนะคะ เงียบไม่ได้ยินเสียงใครเลยนอกจากเสียงจิ้งจกที่ติดอยู่บนผนังนะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถเก็บเด็กให้สงบ เก็บเด็กให้นิ่งและมีสมาธิก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณครูแพรจะมีเทคนิคการเก็บเด็กด้วยเพลงหรือคำคล้องจองอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะบ๊ายบาย